ท้องฉันกำลังร้อง ฉันหิวมากๆ
What?
เกิดอะไรขึ้น เสียงร้องมาจากไหนนะ ยายกำลังไปหาแล้ว ไปช่วยหลานสาวของฉันกัน โดนัทอร่อยจัง ดูเหมือนว่ามาโก้ต้องการความช่วยเหลือ รอเดี๋ยวนะ อะไรนะ เสียงร้องจากห้องมาโก้ ฉันกำลังไปช่วยแล้ว ย่าอยู่นี่แล้ว เกิดอะไรขึ้นจ้าหลาน หนูหิวมากๆเลย ฉันสงสัยจังว่ามันจะหมุนได้กี่รอบ นี่จริงจังหน่อยสิ
Okay.
หนูอยากได้เค้กแสนอร่อย เค้กเหรอ เยี่ยม ฉันทำเจ๋งแน่ๆ ได้เสมอ ง่ายมาก ฉันเป็นมือโปรอยู่แล้ว
Yes!
จะเป็นเค้กแสนอร่อยได้ไงถ้าไม่มีครีม ฉันจะค่อยๆใส่เค้กทีละชั้นแล้วก็ใส่ครีม เพิ่มอีกชั้น อีกชั้นและอีกชั้น มาดูกันว่ามันจะน่าสนใจขนาดไหน มันจะต้องอร่อยมากแน่ๆ เยี่ยม เค้กรูปหัวใจสำหรับมาโก้หลานรักของฉัน และฉันจะตกแต่งมันนิดหน่อยด้วยคิทแคทและครีม ออกมาดูดีสุดๆ เยี่ยม และฉันจะเพิ่มช็อกโกแลตบนหน้าเค้ก มาโก้ต้องชอบแน่ๆ ตอนนี้ฉันจะโชว์ให้คุณย่าดูว่าเค้กจะต้องหน้าตาเป็นไหน ผ่าครึ่ง เอามาประกบกัน ตัดตรงกลางออก จากนั้นก็พลิกมัน และบีบครีมสีต่างๆให้เหมือนสายรุ้ง เยี่ยม และฉันจะปาดหน้าครีมให้เข้ากันเพื่อความสวยงาม
Yes!
ต่อไปก็ใส่ก้อนน้อยๆ และใส่ตาหวานๆกับปากจิ้มลิ้มลงไป นี่แหละผลงานชิ้นเอกเลย คนอื่นไม่มีโอกาสเอาชนะฉันหรอก ไม่เห็นจำเป็นต้องทำเค้กสวยๆเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรสชาติ อืม เยี่ยม
What?
ก้อนขนมปังก้อนนี้ดูไม่เหมือนเค้กด้วยซ้ำ ฉันยังไม่เสร็จนะ ตอนนี้เค้กของฉันจะมีสีสันสดใส มาละลายช็อกโกแลตกันอ่าฮะ เพิ่มความแวววาว เพิ่มอีก เพราะสาวน้อยชอบประกายลิบระยับ ว้าว นั่นเยี่ยมไปเลย เสร็จสมบูรณ์ เค้กของฉันต้องชนะแน่ๆ
Hooray!
ว้าว เป็นความคิดที่ไม่เลวเลย แต่เค้กของฉันก็ยังดีกว่าอยู่ดี ว้าว มีแต่เค้กสวยๆทั้งนั้นเลย งั้นหนูขอเริ่มจากชิ้นนี้ละกัน
Awesome!
อืม อร่อยจัง ต่อไปหนูจะลองของคุณย่า
Hmm.
อืม ช็อกโกแลตของโปรดหนูเลย เยี่ยม
Yes!
โอ้และเค้กแปลกๆนั่นคืออะไรกัน ก็จะลองดูละกัน แล้วรสชาติมันไม่ดีเท่าไหร่เลย
No.
งั้นเค้กที่ชนะก็คือของเชฟ ฉันบอกเธอแล้วฉันต้องชนะ
Okay.
มาดูกันว่าใครทำช็อกโกแลตร้อนหน้ามาร์ชเมลโล่ได้อร่อยที่สุด เยี่ยม
Okay.
ง่ายมาก
Yes!
งั้นฉันจะทำให้ดู งั้นนั่งรออะไรอยู่ล่ะ ต้องเริ่มทำอาหารกันแล้ว ความลับในการทำช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันก็คือ ฉันใส่ช็อกโกแลตสุดโปรดของมาโก้ลงไป คนให้เข้ากัน
Yes!
เพิ่มเฮอร์ชี่ลงไปนิดหน่อย เยี่ยมไปเลย และคนให้เข้ากันอีกครั้ง และฉันจะเทมันลงไปในแก้วที่มาโก้เป็นคนให้ฉันมา สวยใช่ไหม นั่นโลกฉันเอง
Oh my.
ก็แค่แก้ว เธอไม่เข้าใจหรอก มาลองชิมกันว่ามันอร่อยไหม อืม อร่อยเหมือนเคย ลองไหม ไม่เหรอ ตามใจ
Okay.
ช็อกโกแลตร้อนของจริงต้องดื่มด้วยแก้วแบบนี้ต่างหาก ฉันเทช็อกโกแลตร้อนลงไปในแก้วแบบนี้ จากนั้นก็ใส่ครีม เพิ่มความนุ่มฟูและสวยงาม และตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่ ช็อกโกแลตร้อนต้องหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ อย่าจับมันนะ แล้วฉันต้องทำยังไงดี อ๋อกระป๋องวิปครีม ฉันต้องการมันพอดี อร่อยจัง ต้องทำเป็นชั้นใหญ่ๆมากกว่านี้ และโรยมาร์ชเมลโล่เยอะๆอ้ายเยี่ยม และก็เพิ่มลูกกวาดด้วย บางทีน่าจะเพิ่มโอริโอด้วยนะ
All right, all
ซอสช็อกโกแลต และ ป๊อกกี้ ไม่มีใครทำแบบนี้มาก่อนแน่นอน
Okay.
ว้าว เดี๋ยวหนูจะลองช็อกโกแลตแก้วนี้ก่อน มีขนมและมาร์ชเมลโล่เยอะเลย อืม อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว อ๋อ นี่แก้วที่หนูให้คุณย่าไป แต่ช็อกโกแลตร้อนนี่มันนานมาดามากเลย หนูต้องใช้หลอดกับแก้วนี้ อืม อร่อย งั้นขอคิดนิดนึงนะ และแอนดี้ชนะ เย้ ฉันนี่แหละมือโปรของจริง ฉันชอบเล่นกล และครั้งนี้หนูอยากกินมันฝรั่งทอดกรอบ และฉันต้องทำมันยังไงล่ะ ฉันรู้แต่วิธีกินนะครั้งนี้ห้ามใช้ skill มือโปรนะ ฉันจะคอยจับตาดูเธอ
Duh.
เอิมแล้วผมต้องทำยังไงบ้าง มันง่ายมากดูนะ แล้วเอามันฝรั่งออกมา และปอกเปลือกมันแบบนี้ จากนั้นก็หั่นมันแบบนี้และเปิดเตา ใส่น้ำมัน และใส่มันฝรั่งลงไป ก็ประมาณนี้แหละ
Hmm.
อ๋อ เข้าใจแล้วฮะ รอก่อนนะเจ้ามันฝรั่ง ตอนนี้เราก็มาใส่น้ำมันกัน เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาฉันจะเปิดเตาด้วยไฟแรงสูงสุดไปเลย และฝาหม้อนี้มีประโยชน์สุดๆเอาไว้หลบไง ฉันกำลังโยนมันฝรั่งลงไปแล้วนะระวัง โอ้ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ ระวังหน่อยแอนดี้ โอ้มันออกมาดูดีมากเลย
Oh my.
ก็แค่มันฝรั่งธรรมดาธรรมดาของฉันสิออกมาพิเศษสุดๆเอาแผ่นตอร์ติญ่าออกมาตัดเป็นชิ้นๆ ตอนนี้ฉันจะเทน้ำมันลงไปในกระทะ
What?
ยากหน่อยนะที่จะทำตามมือโปรแบบนี้ อุ่นน้ำมันให้ร้อนและทอดแผ่นตอร์ติญ่าที่เพิ่งหั่นลงไปจนเป็นสีเหลืองทอง และตอนนี้ก็ได้นาโชสออกมาแต่จะกินได้ไม่มีชีสได้ยังไง ฉันจะจัดนาโชสลงจานให้สวยงามจากนั้นก็มาละลายชีสกัน พร้อมแล้ว ก็โรยลงไปบนนาโชสได้เลย และตกแต่งนิดหน่อยด้วยมะนาวสไลด์ เสร็จเรียบร้อยเป็นจานที่ปังมากอย่าเพิ่งดีใจมากเกินไปเลย
Hey!
โอ้ฉันลืมมันไปสนิท ฉันควรจะเอามันลงจานได้แล้วหวังว่ามาโก้จะชอบกรอบๆนะ
Nuh-uh.
ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ แล้วฉันจะทำยังไงดีอ๋อใช่แล้วมาเพิ่มผงชีสกันดีกว่า มันน่าจะช่วยให้ดีขึ้น
Nice.
เออ เหมือนจะไม่ช่วยสักนิดเลย ช่างเถอะหวังว่ามาโก้จะชอบอะไรแบบนี้นะ
Oh my.
จานของฉัน ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยมันจะออกมาอร่อยสุดๆไปเลย ว้าวสีเหลืองทองน่ากินทั้งนั้นเลย หนูจะลองจานนี้ก็ได้ มันกินได้จริงๆเหรอแย่สุดๆ แต่อันนี้ดูน่ากินมาก อืมอร่อยจัง เดี๋ยวก่อนนะนี่มันมันฝรั่งทอดกรอบจริงๆเหรอ
All right.
จะลองชิมดู ไม่น่ะรสชาติแปลกมากของคุณย่าชนะละ ฉันบอกแล้วเธอได้ยินไหม
What?
โอ้ฉันว่าต้องใช้ซอสมะเขือเทศ หนูอยากกินสปาเกตตี้ ได้เลยไม่มีปัญหา แน่นอนล่ะละ ถ้ารู้วิธีทำสปาเกตตี้นะแล้วต้องทำยังไงล่ะ งั้นก็ใส่ลงไปในหม้อเลยละกัน เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ลงอ่ะฉันต้องทำยังไงเนี่ยโอ้ยเร็วเข้าลงไปสักที เดี๋ยวนะสปาเกตตี้หน้าโง่ฉันจะแสดงให้แกดู เออ เร็วเข้าลงหม้อสักที เธอกำลังทำอะไรนะ ก่อนอื่นต้องเปิดเตาก่อนนะเห็นไหม จากนั้นก็ใส่สปาเกตตี้ลงไปในน้ำ
All right, all right, all right.
เข้าใจไหมนี่มันง่ายมาก มันจะอ่อนตัวลงไปเอง
What's the
ใช่สิ แต่พวกเธอคงหมดโอกาสแล้วล่ะ สปาเกตตี้ของจริงไม่ได้ทำกันแบบนั้น ก่อนอื่นต้องเตรียมแป้ง
Yes!
จากนั้นเทออกมา ทำหลุมตรงกลางและตอกไข่ลงไป ค่อยๆตะล่อมแป้งและนวดให้เข้ากัน หยดสีผสมอาหารสีดำลงไปจะได้เส้นพาสต้าที่ไม่ธรรมดาออกมา จำเป็นต้องทิ้งแป้งโดไว้สักพัก เดี๋ยวฉันจะจับเวลา มาดูกัน
Okay. What?
อ่ะ ได้เวลาแล้ว ตอนนี้ก็เอาแป้งโดออกมาได้
Right, all
เยี่ยม ตอนนี้เราจะนวดมันให้เป็นแผ่นๆแบบนี้ และตัดมัน แบบนี้เลย มันออกมาเป็นอิตาเลียนพาสต้าเส้นสด ตอนนี้เราก็จะต้มมัน จากนั้นก็จัดลงจาน และปลาหมึกจะต้องเข้ากันสุดๆกับเส้นพาสต้าแน่นอน มาทอดกันเลย วางไว้ข้างหน้าของเส้นพาสต้าและเรียบร้อย
Awesome!
ย่ากำลังทำอะไรนะทำไมใส่ซอสมะเขือเทศเยอะจัง มันไม่มีคำว่าซอสเยอะไปหรอก
My.
เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้น แอนดี้เธอกำลังทำอะไรนะ
What?
ก็แค่สปาเกตตี้มันไม่ยอมออกมานะสิเออช่างมัน ฉันจะเอาแกออกมาเดี๋ยวนี้ เออส้อมก็ไม่ช่วยเลย
Oh no!
ในหัวของฉันสปาเกตตี้มันไม่ได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ทำไมมันถึงยากเย็นขนาดนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าฉันแทนมันด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปล่ะ ฉันต้องทำมันได้แน่แน่ใส่ทุกอย่างลงไปเลย จากนั้นก็ใส่น้ำร้อน ปิดไว้ และรอแป๊บหนึ่ง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหรอ น่าสยองสุดๆ บะหมี่พร้อมแล้ว เยี่ยม ปลาหมึกเหรอ ถามจริง มันดูไม่น่ากินสักนิดเลย หนูจะกินมันได้ยังไง เหมือนกินยางลบเลย
What?
และยังกัดมันไม่เข้าด้วย แย่แย่สุดๆ สปาเกตตี้กับซอสมะเขือเทศน่ากินนะ มาลองกัน อืม อร่อยจัง
Nice.
เดี๋ยวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น่าสนใจ อืม ก็ไม่แย่นะ แต่เผ็ดสุดๆ หนูกำลังพ่นไฟ ตลกจัง หนูเหมือนมังกรเลย
Awesome!
งั้น แอนดี้คือผู้ชนะ ฮะ ฉันชนะเหรอ เย้ challenge สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ แล้วพวกเธอชอบกันไหม แล้วเจอกันครั้งหน้านะ บาย